สวัสดีครับวันนี้พามาแทงแมงป่องครับผม มาลุยดูจะได้หรือเปล่าเนี่ย
ไปกันเลย
ไปมา เอาไงได้ปะ ไม่เอาไตรมาด้วยวันนี้
ขุดมันออกมา
จับหางไม่เอากระไตรมาเลยลืม
อุ้ย
ลืมกระไตรวันนี้ นี่
นี่
นี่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  อ่ะ ไปเอาครุมา เดี๋ยว
เย้ย
ไม่เอากระไตรมาไง นี่
โอ้ย สองตัว
มาลุยต่อครับมา ลุยต่อลุยต่อ
โอเค ได้ไหมได้ไหม
แม่นไหมนี่ มามามาใส่ครุใส่ครุ
เฮ้ยโดนแขนหนูแป๊บนึง
อ่ะมามา นี่
สามตัวแล้วสองให้น้อง
ไป ลุยต่อครับลุยต่อ มา ถ่ายแต่แต่กระบาลถ่ายที่ยืนไปใช่หรอ ถ่ายเกี่ยวแบบนี้ มาลุยต่อครับมา ถ่ายแมงป่องเดินแรงไม่ได้ครับมันจะเข้ารู ไป อืม เบาอ่ะ
ได้ไหม
เอามา นี่
ดูด้วย อื
นี่นะครับ
ม
นี่แมงป่อง วันนี้ไม่ได้เอากระไตรมาเลยนี่ยากเลยเอาไม้แทน นี่
อืม
นะครับลุยต่อมา นี่ มา เข้ารูแล้ว
อืม
เข้ารูแล้ว
แถวนี้เยอะมาก
ต้องเดินเบาๆครับผม ไม่งั้นเข้ารูหมด มา ได้ ได้ไหมเนาะมันลึกเยอะเนาะไม่ได้หรอก
อืม
เข้ารูก่อน
โอ้ ลากไม้ลากไม้
แข็งยากอยู่ตามรากไม้อ่ะ อืม
ได้ไหมเนาะ
นี่
อืม
นี่ครับนี่ นะใส่ครุ เอากระไตรมายากจริงทีหลังเอากระไตรมาลืมลืมเมื่อกี้ รีบเกินลืมกระไตรมา โอ้โหแน่นเลย เดี๋ยวหักไม้ก่อน
ไม้ใหญ่ๆไหม ระวังนะ ใช่เรื่องตลกนะเนี่ย
นี่
เยอะแยะตัวอ้วน
มามามาต่อ ตัวน้อย
ตัวน้อยไว้ให้มี โต
ลากลากไปเลย มันต้องแทงอย่างนี้ครับงั้นไม่ได้
ต้องได้ต้องได้ดูด้วย
ให้ดูชัดๆเลย
เนี่ย
นี่
เออ
อืม
อือหือ
แทงระยะไกล วันนี้อยู่ต้นไม้ได้ก่อนนะ ไม่ได้
โอ้ยไม่ได้หรอกเนี่ยมันอยู่ในรากไม้ อู้ เอาตัวเล็ก
อ่ะกัดมาสิหนู กัดไม้มา ได้เอากระไตรมายากจริงนะ เอากระไตรจับได้เลยนะ
แป๊บนึงเว้ยเกือบโดนนิ้วหนูอ่ะ
ได้แล้วเออ เข้าก่อนเราคุยเยอะ อืม
บนอ
ถ่ายดูดิ
ได้ไหม
นะ
ยายอย่าส่องตรงรูนะ
อืม เดี๋ยวพี่ดึงมาก่อน
เอ้ยมือเปล่าแล้วเนี่ย ใจเย็น
ใจเย็นไอ้น้อง
เฮ้ยเดี๋ยวก็ขึ้น
มันได้ไตรมายากจริง
อืม ตีมาได้ไหม
อืม
อืม
มาได้แล้วเนาะ อืม
ได้ไหมในไม้อ่ะ
เก็บงาหมดอย่างเงี้ย ให้ดู
อืมดึงจากรูมาเลย
อืม
อืม
ไม่เอากับไตรมายากจริง
อืม ต้องเป็นแบบนี้จริงๆ
<laughs> ต้องหาวิธี
ไปเลย ได้ไหม
มามามา
อุ้ยรอรอรอ อ๋อ
เดี๋ยว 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 อืม
อืม อีก เยอะนะ
เยอะมากเลย
ได้ไหม
นี่นี่
อืม อืมเอามาแต่ดินบาดนี่
เอา
<laughs>
ไปไปต่อ
โอ้ยไม้ถีบหนู
อืม
อืม
ช่วงนี้แมงป่องออกเยอะครับผม ไปเลย แทงไปอยากไกลอ่ะ อืม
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 ได้ไหม
ได้รับเป็นงานแล้ว
มา
ไม่ใช่ธรรมดาที่ไหนกู
<laughs> หนูไม่ได้สต็อปเลย
บัด บัดบัดอ่ะเห็นไหมชัดไหมเนี่ย
ชัด
อืมไปลุยต่อ
ไป ยังไม่ได้
อืม
กดพักเลยนะ
ไม่ต้องพักหรอก หลังเยอะ
<laughs> กดงี้แหละ
ไปเรื่อยเลย
หาตาม ต้นยูคาอยู่เยอะมาก ป่าทางนั้น
ตัวน้อยนะ
น้อยไว้ก่อน
เอาให้มันโตก่อน
มันโต
ยัดเข้าไปในรูตามขาดิ นี่
ใช่ไหม
นี่นี่นี่จะเข้าแล้วเข้ารูแล้วโอ้ไม่ทันนะ
เฮ้ยเขารู้แล้วไม่ทัน
ไม่ทันเอาออกไม่ได้
ไม่ได้
ทีหลังเอากระไตรมาแล้ว
ละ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 
สองตัวได้ สองตัวได้ตัวหนึ่ง
อืม
สองตัวได้ตัวหนึ่ง อืม
อืม
จะได้มีสองตัวครับผม
อืม
ได้ตัวหนึ่ง อีกแล้วครับผมเองฮะ
ไปไปไป
ความแม่นไม่ใช่ธรรมดานะ
อืม โอ้ย
นี่
ยามต้องปิดหรอก ได้
ใหญ่ๆอะไรเนี่ยตัวใหญ่ อืม
อืม
เอาไปทอดโอ้อร่อยครับกรอบ
ทอดใส่รสดี
อืมรสดีกรอบมาก
ท้องแน่นๆ
กรอบ อร่อย อีกแล้วได้
ไป
อืม
อืมอืมอืม
อ่ะ ดูในรูเลยนี่
อืม
นี่ อืม
อืม
ไปพี่โต แทงแบบไม่ต้องแม่นครับผม ไม่แม่นไม่ได้อีกแล้ว แทงระยะไกลครับผม นั่นแหละเข้ารูหมด
อืม
นี่
นี่ตัวใหญ่มาก
ถ้าต้องแทงระยะไกลอย่างนี้แหละ
อุ้ย
สายตาต้องดีมันมันเข้ารูหมดอ่ะ
อืม โดนสักครั้ง <laughs> จะรู้สึก
โดนก็ร้องไห้เลย เดี๋ยวเข้ารูก่อน ตัวน้อย
อืม
สองตัวได้ตัวหนึ่งเอาไป
โอ้โห โอ้โหได้อยู่
อืม
เฮ้ยดูตัวนี้ก่อน
อืม
อืม
ไป
โก๊ะโก๊ะโก๊ะ เยอะนะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืม
ได้ได้อยู่ เอาในรูเลย
ได้ต้องได้
อืม
มันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยระวัง
จะออกแล้ว
โอเค เว้ย
ตะเกียบหาย เดี๋ยว
อืมหนูมายากลเหรอ
เดี๋ยว
ระวังนะ
อืม
เฮ้ย ชำนาญการพิเศษ <laughs>
เดี๋ยวแล้วอย่าลืมกันไตร
นี่ขนาดลืมยังได้ขนาดนี้นะ
ทันเข้ารู
อืม
เข้ารูก่อน ตัวใหญ่เลย
อืม ไหม
นี่
อืม
อย่า
อืม
อย่านะโดนมือมา
ไม่ใช่เรื่องสนุกนะเนี่ย
เจ็บมาก
อืม เข้าไหม
ต้องแม่น
อืม เดี๋ยว อืมอืม
ได้เปล่าไม่ไม่ทัน
ทันไม่ทันไม่ทันอันนี้ไม่ทัน
เรารู้ตัวนี้ มามาต่อ ไปหน้าเลยนี่
อืม
เต็มเต็ม นี่
เดี๋ยวเข้าคืนนะ
<laughs> มัน
ว่ามัน เป็นยังเลยอ่ะ
ปีนี้เยอะมากเลยเนาะ
อืม
ปีนี้แมงป่องออกเยอะเลย
ไม่มีคนหา
อืม
อืม นี่
ยัดไม่รู้เลย
ออกได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยว
ต้องดึงมันอ่ะ มันอยู่ในต้นไม้
เดี๋ยว จัดการอย่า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 นะ อย่านะ
เออระวัง นี่
ไม่ไม้พี่วะ
หนูเหยียบเหรอ
มา จับยากอันนี้เอา
<laughs>
ไม่กล้าจับเสียมกันนะ
ใจเย็น <laughs> นั่นไงไม้ตัวเองอ่ะ
<laughs> เดี๋ยว
นั่นน่ะ
ต้องมีวิธีของมัน
อืม
นี่
อืม
มา ลุยต่อ
อืม อึบ นานไหม
ไม่มีแถวนี้เนาะ
อืม
อยู่ฝั่งนู้นเยอะ
เดี๋ยวเดินไปดูอีกที่หนึ่ง นะ
กลับไปคืนปะ
ไป ที่นี่นะ หอมปากหอมคอให้คนดูดูก่อน
ไป
มา
สวัสดีครับวันนี้ก็แค่นี้พอก่อนนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับแค่นี้พอแล้วพอกินแล้วครับผม
เยอะมาก
เยอะแล้วแค่นี้แต่พรุ่งนี้เอาใหม่
อืม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมกดติดตาม ครับผมสวัสดีครับ
ช่อง บองยาชวนชิม
ครับผมในคลิปหน้าหาหาดูใหม่อีกรอบหนึ่งครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย